อ่าเป็นหยังเนาะ
เดี๋ยวสอดกล้องแจ้งๆ โอเค เดี๋ยวอธิบายเวอร์นะ
เออตอนนี้อ่าน้ำแอร์บ่เย็นเนาะ อ่า จังไดเนาะ
จังได้กันแนวนี้เนาะบัดนี้อ่า เขาดันเบิ่งว่ามันรั่วหรือบ่รั่วเนาะตอนนี้นะ
แม่นล่ะ
เพราะว่าคันมันรั่วเนี่ยขีดมันจะลงในเขตมุมตัวนี้นะ มันจะลง
โอ้ยเล็กไหม
เออ คันถ้าว่ามันบ่ลงนี่ถือว่ามันบ่รั่วเราจึงได้เติมน้ำยาเข้าไปถ้ามันไล่ๆโลดประมาณ
โอ้ประมาณห้าโลปลายเนาะห้าโลเจ็ด
สองโลปลายนั่นแหละ หยุดมา
ระบบแปลงหัว
อ๋ออันนี้กวดกวดอัน มันรั่วบ่
มันรั่วมันรั่ว
อ๋อ อ่าต่อไปอันนี้
เพราะว่าตัวนี้นะเวลามันโทรเข้ามันบ่รั่วเนาะตอนนี้มันสิ แค่เบิ่งท่อเทิงเนาะมันสิรั่วหรือบ่รั่วเดี๋ยวนี้นะ
ตอนนี้แป๊บยังเนาะแป๊บฮ้อนบ่แป๊บเย็นบ่
แป๊บฮ้อนแป๊บฮ้อนแป๊บฮ้อนสีแดงแป๊บเย็นอันสีฟ้า
ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนมันแม่นตัวเฮดเนาะ
ตัวเฮด
ฮ้อนวารวาร
ตัว มาแล้ว
มาแล้ววะ มาฮอดนี่ละ ตอนนี้เห็นยังเนาะ
เออใส่กล้องแอร์เนาะบัดนี้
ใส่ของแอร์วะ อ๋อพี่เป็นโบเนาะ
นี่สักใส่แค่เนี่ย ใส่แค่เนี่ย
เอ่อเพราะแอร์สิบ่เย็นปานใดเนาะคันเราบ่เป่ามันเนาะตอนนี้แม่นน่ะ
โอ้ย
โอเคโอเค ตอนนี้เห็นยังเนาะ
โอ้ยตาย พันเย็นยังล่ะสู้
สิ
ทีนี้เราเติมปุ๊บนี่
สตาร์ทแล้ววะ
เติมปุ๊บ เอาสตาร์ทแล้วเราต้องเปิดเบิ่งแอร์ว่า มันสิเข้าหรือว่ามันยังบ่เข้า
เย็นอยู่บ่โอ้
โอ้น่าน่าจะเข้า
แต่เบอร์แห้งมาเสีย
สามเลยเนี่ย
โอเค ไปเบิ่งอีพุ่นวะ
เออเอาไปเบิ่ง
อ่ะ
กูคิดว่าแอร์หัว
เติมแล้ววะ
เบิ่ง
ช่องสาวที่ ไม่เกี่ยว
เอากล้องมามอๆไหม
อืม
อันนี้ก็ซ่องโลไปเลยได้บัดนี้ เขาต้องถ้าในนึงถ้ามันลงแล้วต้องเพิ่มเติมได้แล้วเราสิเบิ่งข้างในว่ามันสิเย็นหรือบ่เย็นเดี๋ยวนี้
อ๋อเย็นนะ
ถ้าว่าข้างในมันเย็นเนี่ย สิเพิ่มลงเติมประมาณโซโลปลายนั่นแหละโซโลครึ่งนั่น
เห็นมันมีมอกออกก่อนนะ
เย็นจนมีหมอกจน
บ่
มืดเลยล่ะแถวนี้จะให้มันมืดตึ๊บเลย คิดว่า
ต่อไปก็เติมวะ
ทีนี้เอาสิ สิเติมเข้าเติมเนาะบัดนี้มันกำลังสิได้แล้วเนาะประมาณโลปลายเข้มเข้มเข้ม มันเปิด เราจะเติมประมาณสามสิบพอมันตัดลงโลไปเนาะ โอเคตอนนี้ อันนี้ เราต้องอย่าลืมปิดอันนี้เลย กันอัน จะแตกเลย อย่าอันตรายเลย
แม่นว่ะอ๋อ
มีความเงาสุด ว่าคือเบิ่งนี่อ๋อนี่มันก็เย็นแล้วเนาะวันนี้
เย็นแล้ววะเออ
ซื่นซื่นใจอ๋อเย็นเย็นแล้วเย็นแล้วเย็นแล้วโอ้เย็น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 อ่า
มันมันต้องมีหมอกเนาะโอ้ โอ้ yes โอ้ yes
เย็นเย็น
เย็นบ่เย็นบ่
เย็นบ่เย็นบ่ยกโป้สองนิ้วเย็นบ่โอ้หนาวเลยนะ
เย็นบ่ โอ้เอาผมไหมเอาผมไหม
หนาวบ่หนาวบ่แม่หนาวบ่ หนาวบ่บัดนี้สั่นเออจนสั่นเลยนะเออถือว่า
เอาบ่อ๋อสั้นเลยเนาะโอเคเสร็จสมบูรณ์เนาะ
เดี๋ยวนี้ก็ จบคลิปสำหรับคลิปเอ่อ
ที่เป็น
การเติมแอร์อยู่เมืองลาวหลวงพระบางเนี่ย วันนี้มากับช่อง P Ben Bor อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่อง P Ben Bor
โอเคจบ